สร้างสู่งานช่าง Factory Maintenance สวัสดีจ้า วันนี้มากับตัวไฮดรอลิก ห้าสิบ ตันนะคะ ไฮดรอลิก ห้าสิบ ตัน จะเรียกว่าเหมือนสำหรับงานยก ห้าสิบ ตันค่ะเล่าให้ฟังกันก่อน ในในงานที่เราบางทีเราอาจจะต้องคำนวณโหลดนิดนึงนะคะ ว่าโหลดที่เราใช้เป็นเท่าไหร่ เออถ้าโหลดของเราอยู่ในเลเวลประมาณ สามสิบ ตัน สี่สิบ ตัน อันนี้แนะนำให้ใช้รุ่น ห้าสิบ ตันเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเครื่องจักรของเรา สมมุติว่ามันหนัก ห้าสิบ ตันหรือ ห้าสิบห้า ตัน อันนี้ก็อาจจะต้องให้แนะนำรุ่นใหญ่มากขึ้นไปนะคะ ก็ถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนคนตัวใหญ่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอาไปยกงานที่เขายกได้ อันนี้โอเคเลย แต่ถ้าเอาเขาไปยกงานที่มันโหลดเกินตัวเขาไปเนี่ย บางทีการยกก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าทุกอย่างในการคำนวณก็จะต้องมีบวกค่าที่เรียกว่าค่า safety factor เอาไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก สาม เทคนิค นะคะ สูตรสำเร็จในงานยก ห้าสิบ ตัน ทำงาน ห้าสิบ ตันที่คำว่า ห้าสิบ ตันหนักไหม หนักน่าดูเลยนะคะ แต่ว่าทำให้งานยก ห้าสิบ ตันเป็นเรื่องง่ายค่ะ นะคะ กระบอกที่เห็นอยู่วันนี้ สอง ตัวเป็นตัว RCS ห้าศูนย์สอง แล้วก็จะมีตัว อาร์ ซี ห้าศูนย์หก เรียกว่าเป็น สอง ขนาดเลยนะคะ ห้าสิบ ตันจะไม่ได้มีขนาดเดียว อันนี้เรียกว่าเป็นไซส์ที่แบบรุ่นยอดนิยมเลย อย่างตัวของ RCS ห้าศูนย์สอง นะคะ RCS ห้าศูนย์สอง จะเป็นตัวที่ มีความเตี้ย คำว่าเตี้ยนี่คือยังไง ตัวนี้จะมีความสูงนะคะของตัวเสื้อกระบอกนี่ เสื้อกระบอกตัวนี้สูงอยู่ที่ สิบสองจุดสอง เซนเซนติเมตรนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลนะคะ กับตัวของ อาร์ ซี ห้าศูนย์หก นะคะ จะเป็นรุ่น ห้าสิบ ตัน รุ่นยอดนิยมนะคะ ซึ่งตัว ห้าสิบ ตันตัวนี้จะมีความสูงของกระบอกอยู่สูงทีเดียวเชียวนะคะ ถามว่าตัวนี้เอาไปใช้งานอะไร ส่วนใหญ่ท่านลูกค้าผู้ใช้งานที่รัก เอาไปใช้ทั้งงานของงานดันแบริ่งได้ แล้วก็เป็นสุดยอดของงานพวกทดสอบคอนกรีตทดสอบ เอ่อแรงอัด ตัวนี้ก็กลายเป็นรุ่นสุดยอดเหมือนกันนะคะ ซึ่งเอาไปใช้ในเครื่องเพรสนะคะ เพราะว่าในการติดตั้งอาจจะคว่ำหัวลงได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นของ อาร์ ซี เอส Series คือ Low Height Cylinder ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานยกในพื้นที่แคบ มีทั้งสูงและทั้งเตี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดรุ่นกันใหม่ ตัวนี้คือ High Power อาร์ ซี ห้าศูนย์หก นะจ๊ะ ความสูงของตัวกระบอกเห็นชัดๆว่าสูงกว่าจะๆเลยนะคะ ความสูงของกระบอกอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง มิล อันนี้ ยี่สิบแปด เซน อันนี้เห็นไหม ถ้ามาวางเทียบกัน อันนี้ถามว่ามันยกหนักได้เท่าไหร่ นี่คือมันยกหนัก ของที่อยู่ในเลเวล ตั้งแต่ เอ่อ ห้าตัน หนึ่งตัน อะไรก็ได้ จนถึง maximum สูงสุดคือ ห้าสิบ ตัน แต่ตัวนี้ทั้งสองตัวของ High Power นะคะ ใช้งานสะดวกสบายมีหูหิ้วให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวข้อต่อมาตรฐานในการผลิตนะคะ เห็นอย่างด้านหลังใช้ ถ้า ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ใช้งานที่รักมีตัวปั๊มมือโยกของ enerpac ไม่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ่อ ตัว พี แปดสิบ นะคะ หรือว่าตัว พี สามเก้าสอง แต่ พี สามเก้าสอง น้ำมันมันจะน้อยหน่อยนะ แต่ถ้า พี แปดสิบ แล้วก็สายไฮดรอลิกและข้อต่อของ High Power นะคะ กับ enerpac ทุกอย่างนี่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 สามารถมาสวมเสียบ เพื่อใช้งาน ร่วมกันได้เลย หรือถ้าผู้ใช้งานท่านผู้ใช้งานที่รัก ก็อาจจะระบุมาบอกว่าอยากจะได้มาตรฐานข้อต่อของ enerpac แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมได้ได้ มีบริการจัดให้เลยค่ะนะคะ เมื่อกี้นี้ย้อนไปถึงของสามเทคนิคละ เทคนิคแรกนะคะ ที่จะบอกก็คือว่าเวลาที่ อยากจะเลือกใช้พวกปั๊มมือโยกง่ายๆพวกนี้ในเรื่องของแรงดันสูงอ่ะจะทำยังไง ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แค่รู้ว่างานของเราอยู่โหลดที่เท่าไหร่ อย่างตอนนี้เทคนิคแรกคือความสำคัญของน้ำหนักที่เราจะไปยก เพราะว่าถ้าไปเทียบกับกลุ่มของการสร้างกระบอก เวลาที่บางที พวกเขาเรียกว่าในระดับ pressure ที่อยู่ที่ร้อย ร้อยบาร์หรือสองร้อยบาร์ บางทีการสร้างกระบอกจะถูกดีไซน์ย้อนกลับหลัง เช่นบอกว่า เออต้องการบอร้อย ต้องการบอร้อยห้าสิบ stroke ยาว สองร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยกน้ำหนักได้เท่าไหร่ อันนั้นจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า low pressure นะคะ ก็คือให้แรงดันอยู่ที่ประมาณ ร้อย บาร์ ร้อยห้าสิบ บาร์ แต่ในกลุ่ม high pressure ทุกอย่างจะถูก ขยับให้มาเป็นขนาดที่กระกระทัดรัด อย่างอันเนี้ย อันนี้นี่วาง อย่างตัวเนี้ยนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ ตัน ตัวเล็กแค่เนี้ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะคะ แต่ว่าแรงดันของปั๊มที่เห็นทั้งหมดนี้คือ เจ็ดร้อย บาร์ ดังนั้นในการเลือก High Power หรือว่า enerpac นะคะ ทางท่านผู้ใช้งานที่รักก็อาจจะสามารถที่จะประเมินจากโหลดที่จะเอาไปใช้งานได้ก่อน ข้อที่หนึ่งนะคะ เทคนิคที่สอง เทคนิคที่สองก็คือ เห็นไหมคะ ตัวนี้ ห้าสิบ ตันเหมือนกันเลยทั้งสองตัว แต่ความสูงของกระบอกเนี่ยแตกต่างกันไป ในกรณีที่ท่านผู้ใช้งานที่รักเอาไปใช้ในในงานยกหรืองานดันนะคะ แนะนำว่าอาจจะลองเช็คก่อนว่าสมมติถ้าเป็นงานยกความสูงใต้โหลดนี่สำคัญเลย สมมุติว่าอันนี้โหลดใช่ป่ะ ก็วัดดูว่าความสูงของกระบอกมีเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะได้มาเทียบดูว่าความสูงใน drawing เพราะว่าทุกรุ่นของ High Power และ อาร์ ซี เอส Series หรือว่า High Power อาร์ ซี Series นะคะ ก็จะมีความสูงระบุอยู่อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ความสูงความสูงจะมีค่าความสัมพันธ์กับเรื่องของ stroke stroke คือระยะยกนะคะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมา test ให้ดูการใช้งานแบบที่มีระยะยกด้วยว่าพอ stroke สูงเท่าไหร่ ถ้า stroke ยิ่งสูงอย่างตัวนี้เป็น long stroke นะคะ ในการตั้งชื่อรุ่นของ enerpac กับ High Power นี่คือจำนวนตัน แล้วก็นี่คือระยะ stroke ที่ยกสูง อันนี้ยกสูงได้ หก นิ้ว ระยะสูงได้ สอง นิ้ว เทคนิคที่ สาม ของความสำเร็จของสูตร ห้าสิบ ตัน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลย ก็คือตัวปั๊มที่เราทำงาน วันนี้โชว์ที่โชว์อยู่จะเป็นรุ่นยอดนิยมของ High Power นะคะ ก็คือจะเป็นตัวปั๊มมือโยก มาตรฐานแล้วก็เทคนิคการผลิตเกลียวแล้วก็ข้อต่อเหมือนกับ enerpac ทุกอย่างนะคะ ท่านผู้ใช้งานสบายใจได้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีชุดเกจทุกอย่างครบชุด ตอนนี้ก็คือจะต่อเอาไว้เลยนะคะ ในที่บอกว่าเทคนิคสูตรสำเร็จที่สามคืออะไร สังเกตว่าปั๊มมีทั้งปั๊มใหญ่ แล้วก็ปั๊มตัวเล็ก ปั๊มจริงๆ อย่างอย่าง High Power เองก็จะมีรุ่น พี เก้าสิบ สี่ร้อย พี เก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อย พี เก้าสิบ เอ่อ แปดร้อย พี เก้าสิบ สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ จริงๆแล้วมันต่างกันที่ขนาดแท้งแล้วก็น้ำมันข้างใน ทีนี้เวลาที่เราจะดูอ่ะ เราก็จะดูขนาดของตัวกระบอกนะคะ ในสเปคของแต่ละรุ่น อ่ะ สมมุติอย่างในรุ่นของ อาร์ ซี เอส เขาก็จะมีโชว์ไว้ว่านะคะ oil cap oil cap นี่ไม่ใช่หมวกนะคะ หมวกน้ำมันนะคะ แต่ว่าเขาย่อเฉยๆเป็น oil capacity คือปริปริมาณน้ำมันที่กระบอกใช้อยู่ อย่างอันเนี้ย อาร์ ซี เอส ห้าศูนย์สอง ใช่เปล่า มันก็จะกินน้ำมันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี จริงๆในแคตตาล็อกของเมืองนอกจะมีทั้งรุ่นที่เป็น ซี ซี แล้วก็จะเป็นรุ่นที่ทั้งเป็นตัวลูกบาศก์นิ้ว แต่วันนี้นี่ดูสเปคกันที่เป็น ซี ซี นะคะ เพราะว่ามันหรือเป็นลูกบาศก์นิ้วมันก็คำนวณได้ทั้งคู่อะแล้วก็จะเอาตัวเลขมาคำนวณนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้แยกขึ้นแล้วนะจ๊ะ ปริมาณ oil capacity ที่ที่ตัวกระบอกนะคะ อันนี้จะระยะยืดอย่างที่บอกตามสเปคคือ สอง นิ้วใช่ไหมจ๊ะ อ่า นี่เลย โอเค โอเค นะคะ ระยะยืดของลูกสูบ ถ้าเป็นรุ่นของ อาร์ ซี เอส สาม เอ้ย ห้าศูนย์สอง ระยะระยะยืดได้ที่ หก เซนทีเดียวนะคะ นี่ไง หกสิบ มิล นี่ไง ระยะ stroke ที่บอกเอาไว้ว่า ในสเปคจะมีบอกเอาไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้โห เมื่อกี้นี้บอกว่าสูตรที่สองให้ดู stroke นี่ฉันต้องมาดู stroke ไง ดูสเปคเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นสินค้ามาตรฐานการผลิต ตามมาตรฐานของ ASMEB สามสิบจุดหนึ่ง นะคะ ดังนั้นทุกอย่างจะ qualify แล้วก็การใช้งานมาตรฐานการรับรองเรียกว่าสบายใจได้ค่ะ และเขาก็จะมีบอกในสเปค ในของ enerpac หรือว่า Body Height นี่จะเป็นอยู่ในตัวช่องที่เรียกว่า Collapse Height นี่เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิล แต่ละรุ่นจะมีบอกเอาไว้นะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจว่าเออฉันจะรู้ได้ไงเนี่ยกระบอกสูงเท่าไหร่ต้องรอเขาผลิตก่อนไหม ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง เพราะว่าสินค้าพวกนี้จะมีแบบแล้วก็มี drawing แบบ ที่เรียกว่าพร้อมส่ง พร้อมให้ดูคือโทรมาปุ๊บอะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านไลน์มาปุ๊บ ส่งปั๊บนะคะ เห็นขนาดปุ๊บปั๊บกันทันทีเลย เรียกว่าสามารถเลือกให้ตรงความต้องการได้กันง่าย ๆ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูของในเมื่อกี้บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สุดเทคนิคที่สามอยู่ใช่ไหม บางทีเราบอกว่าโอ้ยมีปั๊มในใน shop นี่มีทั้งปั๊มตัวเล็ก ตัวใหญ่อยู่เยอะแยะไปหมดเลย มันก็ใช้ได้หมดเลยนี่ จริงๆแล้วปริมาณน้ำมันเมื่อกี้นี้ที่พูดกันถึงนะคะ ถ้าปั๊มตัวใหญ่ก็จะมีปริมาณน้ำมันที่มาก อย่างในรุ่น พี เก้าศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์ ก็จะมีปริมาณเลเวลน้ำมันอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ และสามารถเติมเพิ่มได้ถึง สองพันห้าร้อย ซีซี เพราะว่าเท่ากับตัว enerpac ตัวนี้ในรุ่นของ พี แปดสิบ ก็จะมีปริมาณน้ำมัน oil tank อยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูกบาศก์นิ้ว พวกนี้มันสูตรพวกนี้สามารถ convert ได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใช้งานที่รักหลาย ๆ ท่านถามบอกว่าโหสูตรพวกนี้มันจะแปลงกันยังไงอะ่ะ เออ ก็ต้องถามท่าน Google ค่ะ เพราะปกติทางไฮทางออนเองก็จะให้แบบท่าน Google เป็นคนแปลงนะคะ ซึ่งแบบคลิกเข้าไปนิดเดียวอะ่ะ โอ้โห Google ก็แปลงให้เราเลยค่ะ อยากจะรู้เป็นหน่วยอะไรต่ออะไรนะคะ กิโลกรัมปอนด์หรือนิวตัน โอ้โห Google ตอนนี้สามารถช่วยได้หมดเลยค่ะ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะคะ ตอนนี้เทคนิคที่สาม เวลาเราคำนวณจะทำอย่างไรเล่า เราก็เอาปริมาตรน้ำมันที่เจ้าตัว RCS ห้าศูนย์สอง ใช้อยู่นะคะ RCS ห้าศูนย์สอง มีปริมาตรน้ำมัน อยู่ที่ oil capacity อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เอา สามร้อยเจ็ดสิบสาม คูณ หนึ่งจุดห้า ห้าร้อย กว่าๆถึง หกร้อย นะคะ โดยประมาณ ดังนั้นปั๊มมือโยกที่คุณเลือกใช้นะคะ พวกนี้จะมีน้ำมันบวกที่ในสายเนี่ย มันจะมีเราจะบวกน้ำมันเผื่อไป หนึ่งร้อย ซีซีด้วย ก็น่าจะเป็นปั๊มที่มีปริมาตรน้ำมันไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย ซีซีนะคะ แล้วถามว่าปั๊มรุ่นเล็กๆ อย่างอันนี้เห็นไหมเอ่ย พี สามเก้าสอง ใช้ได้ปะใช้ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็แบบ มันถูกอะถูกกว่าราคา อันนี้หมายถึงว่าราคาถูกกว่า แต่ว่าการใช้ตัวปั๊มเล็กกับ โหลดที่เป็นโหลด ห้าสิบ ตันก็มีข้อควรระวังนะคะ เพราะว่าตัวหัวปั๊มอ่ะ อันนี้ไง ตัว piston เขาเรียกว่าตัว piston plunger หัวปั๊มแต่ละขนาดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอาหัวปั๊มของปั๊มเล็กๆมาใช้กับงานหนักๆ อย่างงาน ห้าสิบ ตันนะคะ บางทีมันก็ทำให้การโยกรู้สึกว่ามันหนักนะ หนักอึ้งเหมือนกันนะ แต่บางทีพอเราขยับรุ่นให้มันใหญ่ขึ้น ขนาดของ piston plunger คือตัวหัวปั๊มด้านในของปั๊มมือโยก มีขนาดหัวปั๊มที่ใหญ่ขึ้น การยกงานหนักๆจริงๆ ก็จะทำให้ผ่อนแรงไป ดังนั้นนอกจากเรื่องของการคำนวณปริมาณน้ำมัน บางทีปั๊มเล็กๆไปยกงาน ห้า ตัน สิบ ตันนี่เรียกว่ายกแบบชิวๆค่ะ นะคะ แต่บางทีถ้างานใหญ่ขึ้นไปหน่อย บางทีก็แนะนำท่านเพิ่มขนาดปั๊มให้ใหญ่หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ มันจะทำให้เราผ่อนแรงรักษาสุขภาพ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปออกแรงเยอะนะคะ แล้วไม่ต้องรู้สึกเครียด แต่ถ้าแบบเอาผ่อนจริงๆนะ ไปไปปั๊มไฟฟ้าเลยก็ดีนะนะคะ ตอนนี้ใน High Power ก็จะมีหลายรุ่นที่แบบขายได้ดีงามมากนะคะ มีทั้งรุ่นที่เป็นตัว อันนี้ Low High Cylinder แล้วก็ตัว Hollow ตัว Hollow นี่ตอนนี้ก็ขายดีสุดๆ หรือว่าถ้าแวบชแวบมาดู เอ้านี่ก็จะมีหลากหลายรุ่นเลยค่ะ รุ่น ยี่สิบ สิบ ตัน ยี่สิบ ตัน สามสิบ ตันนะคะ แล้วรุ่นที่จะเป็น Low High อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบ บางทีท่านผู้ใช้งานที่รักเนี่ยอาจจะไปมีดึงแบริ่ง ดึงเหล็กดูดแซมขา แล้วก็พื้นที่ข้างหลังเหลือไม่เยอะ นี่นี่ค่ะ ตัว ห้า ตันเล็กกระจิ๋วหลิว นะคะ นี่บางๆด้วย ตัว ห้า ตันนี้ก็สูงประมาณ สามสิบแปด มิลนะ แบบว่าสำหรับเอาไปสอดงานในพื้นที่แคบๆ หรือการตั้ง alignment เครื่องจักร ทุกรุ่นต่างเป็นรุ่นยอดนิยมหมดเลยค่ะ ยังไงก็ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องของการยกงานหนักให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่นี่เลยค่ะ วันนี้โรงงานของคุณมี High Power แล้วหรือยังคะ